One two three four.
ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกทีเลยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว
ความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆแต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ เพ้ออยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม
รักฉันบ้าง
อยากจะรู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันนั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
ได้แต่อมยิ้มเก็บกลับมาคิดว่าเธอนั้นใช่ทุกอย่างคนที่ใจต้องการฉันเองคิดไปข้างเดียวทุกอย่างแต่อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมา
เธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม
รักฉันบ้าง
อยากจะรู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันนั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
บอกแบบเฉยเฉยเธอเอ๋ยอยากให้รู้ใจ
ฝันเห็นงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันนั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ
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 ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบ เธอ
สวัสดีครับ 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 และช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย นะครับและขอต้อนรับวง alarm nine แนะนำตัวกันหน่อยไหมฮะแนะนำตัวกันหน่อยไหมครับท่านแรกเลยครับ
ชื่อโน้ตครับผมร้องนำครับเล่นกีตาร์เลยครับ
ครับ
ครับ
ลองร้องนำไม่เล่นกีตาร์ครับ
ครับโอเคได้
โอเค
ชื่อโจครับผม
น้องโจ้
ร้องนำไม่เล่นกีตาร์แต่เล่นคาฮอนครับ
ครับ
นัทครับ
ร้องนำร้องนำนะครับท่านต่อไปครับ
ชื่อมินครับร้องเป็นเสียงเบส
บรรยากาศแบบนี้ผมเคยเห็นตอนที่เวลาเราอยู่มหาวิทยาลัยแล้วก็แบบเรามีความรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่เราคิดถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ครับชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า เพอร์เจอร์ ครับ
ครับและนี่คือวง alarm
เดี๋ยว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  เรามีเพลงพิเศษมามอบให้ด้วยครับ
Please จันพันดาว
ต้องขอขอบคุณวง alarm nine ครับ ขอบคุณครับขอดังๆนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงต่อไปนั้นเป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นั้นคือคุณนงลักษณ์แก้วคำนะครับจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่า อย่าอ่อนแอพ่ายแพ้สิ่งที่หวัง เติมพลังให้คงอยู่สู่จุดหมาย สู้ชีวิตมีคุณค่าอย่างไว้ลาย ดำรงกายได้อยู่ อย่างผู้ชนะนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ และช่วงหน้านั้นเราจะมาตัดสินกันว่าใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อยากได้เงินไปดูแลแม่และก็แต่งเมียผมแผนเบอร์สิบห้าครับ
อยากได้เงินไปรักษาพ่อแม่แล้วก็ใช้หนี้ หมายเลขสิบหกวิมานทองคำค่ะ